มันไม่มึงจับดอก <laughs> มันไม่มึงจับดอกอีลาลบไปลาอย่ามันจับละมันจะเอามึงไปถ่ายคลิปแล้วนี้แล้วนี้ แล้วนี้ไป แล้วนี้ไปแล้วนี้ไปแล้วนี้ไปมันจะจับมึงอย่ามันจับอย่ามันจับ อู้จะมาปึกกันนะเอาลงไปสองตัวกันแป๊บนึงไปสองตัวกันให้มันแล่นก่อนนะ
คิด
ให้มันไปมันแล่นก่อน
มึงกำลังโกงสองน้อย
<laughs> เอาไปมันแล่นแป๊บนึงมันมันอยากแล่นหมามึงอ่ะ
มึงโกงสองน้อย
มึงอ่ะมันย่อมให้หมาแล่นอ่ะมันมันมีสุขภาพที่แข็งแรงอ่ะนะ
มึงก็ได้เอา
ไปก่อนมึงไปก่อนมึงของกูหลังบ้านมึงหน้าบ้าน ของกูหลังบ้านมึงหน้าบ้านเออปล่อยอ่ะแล่นไปดิ นะมาอู้ไหนเอ้มันอยากเล่นเอ้ เอ้ไปแล้วคือกระต่ายนี่แหละเอ้ เฮ้ยเฮ้ย จะไปแล่นอยู่นั่นงูจิตอดนะนะ ให้งูจิตอดได้เข้าป่า มือคือกระต่ายค่ะคุณอ่ะไปแล้ววะเนี่ยมึงออกมาได้ข้างนอกคุณอ่ะอู้ ไม่เคยเล่นเนาะ อ่ะพี่เลี้ยงดูไว้นะเด็กๆนะพี่เลี้ยงดูเด็กไว้ระวังงูตอด ไปแล้ว <laughs> คือกระต่ายหรือว่าโดดเอาเนาะเลียนเมื่อคืนโดดเอา <laughs> มาแล้วตามเพื่อนเร็ว ตามเพื่อนเร็ว ไปแล้ว เก่งๆมาเอาเนี่ย ไปเร็ว คือกระต่ายเดี๋ยววะ หมาไม่เคยพ่อหยา หมาไม่เคยพ่อหยาหมาไม่เคยพ่อหยา อ่ะกระต่ายมานี่แล้วกระต่ายแล้วกระต่ายสองตัวเร็ววิ่งเร็วเร็ว มาใส่นี่มาใส่นี่มาใส่นี่สิไปเอียนลงตมเออวันนี้
ลูกกูเมียได้ถู
ก็เมื่อยเปลี่ยนดอกสักนี่ ไปเข้าบ้านมึง เรียนดูดูแล้วไอ้กินนอนกินน้ำบุญเนี่ยมีประโยชน์ประโยชน์บุญ เล่นไปนี่เล่นไปแป๊บนึงไปไปข้าวเดียวเฮีย เฮียอีก จงอางกืนอีกบักเหลือมกืนอีกเป็นเรื่องอีกบะนี่นี่ มาบะนี่แล้วทีละก็อ้าว
แบง แบตเบิด
อ้าวแบ่งแบตเบิดอีกโทรศัพท์ก็เลยอ้าวลงไปกินข้าวที่ว่านี่ของมีประโยชน์ขนฟูไปแล่นมาแล้วเบิ้งออกกำลังกายมาเห็นบ่นี่แล่นหงหงหาวหาวดงดงเห็นบ่นี่ขนเงางามสนสวยเสียวสวยสุขภาพดีก็คานี่วะเอาไปกินน้ำมานี่เทออกไปกินน้ำ ไปไปกินน้ำมานี่เออ โอ้ไทยทานนะไปรุ่นนี้ กินน้ำก่อนนี่ลาจะพาไปแล่นอีกพอแล้ว เห็นมักแหล่นะไปกินน้ำกันไปกินน้ำกันเร็วๆกินน้ำก่อน เออ เออจะกินข้าวนี่ว่าไอ้นั่นนะ เอาอีกแล้วเอาอีกรอบนึง อีกรอบนึงเอาย่าเป็นคนจับด้วยเอาไป ไปไปนี่ไป
ลูกกูเมียละสู เมียละสู
<laughs> มันมาเศร้าอีนี่นะมันตั้งแต่ถึงอยู่ มันตั้งแต่ถึงอยู่นั่นวะ เดี๋ยวนะมันตั้งแต่เศร้าอยู่นี่ กินแล้วมันก็ไม่เล่นต่อตัวที่มาอ้วนได้ยังไงเนาะ